โยก็สวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Anime World Tower Defense กันนะครับนะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวตัวละคร หนวดขาวนั่นเองนะครับนะหนวดดำช่างแม่มันนะฮะเดี๋ยวเอาไว้รีวิวคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับนะวันนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิวหนวดขาวกันก่อนแล้วกันก็เป็นตัวระดับ LR นะครับนะเอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปดูกันเลยนะครับ Smokebux มีจำหน่ายกล่องสุ่ม Robux และกล่องสุ่มไก่ตัน อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยนะครับ แล้วก็มีบริการ ID ไก่ตันราคาถูก แล้วก็มีรับกด game pass แล้วก็รับเติม Robux เลยนะฮะ เกมพาสเนี่ยก็รับกดทุก map เลยนะครับนะ เช่นคีสังกะสีนะครับ เอ้ยคีเลกาซี่ดิ Blox Fruits All Star Tower Defense แล้วก็ map อื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Smokebux นะครับ ลิงก์เพจกับลิงก์เว็บอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เอาล่ะแล้วก็ตัดเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับ มาผมขออนุญาตขายริมารุก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวริมารุเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคลิปรีวิวเหมือนกันนะครับ แต่ก็ต้องรอหน่อยนะ โอเค เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นคิวของหนวดขาวนะครับมา โอ้ระยะอย่างไกลนะครับมา เริ่มต้นมานะครับนะ มาสามารถเปิดได้นะ เปิดตรงนี้นะครับนี่ดูได้นะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตดูแบบปกติอย่างนี้แล้วกันนะน่าจะง่ายกว่านะครับ เริ่มต้นนะครับนะ damage จะอยู่ที่ 6,500 นะครับ ระยะในการโจมตีอยู่ที่ 50 นะครับ วิในการโจมตีอยู่ที่ 4 นะครับนะ โอเค มาดูการโจมตีก่อนแล้วกันนะ นี่สั่นกระแทก ก็จะประมาณนี้นะครับนะ เอาล่ะ ค่าอัพต่อไปนะครับ จะใช้ตังค์อยู่ที่ 4,250 นะครับ โอเค ก็จะบวก damage อยู่ที่ 3,500 แล้วก็บวกระยะที่ 2 นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะต้องใช้ตังค์อยู่ที่ 6,800 damage เนี่ยจะเพิ่มอยู่ที่ 6,250 แล้วก็บวกระยะ 1 นะครับนะ แอนิเมชันในการโจม โอเค แอนิเมชันในการโจมตีก็ยังเหมือนเดิมนะครับนะ เอาละอัพไป โอเค อันนี้ก็ต้องใช้ตังค์อยู่ที่ 12,000 นะครับ จะบวก damage อยู่ที่ 8,750 และระยะก็จะเพิ่มเป็นบวกอีก 2 นะครับ เอาล่ะ แอนิเมชันในการโจมตีก็น่าจะยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะ โอเค อัพไปเลย เอาล่ะ ตอนนี้เนี่ย damage หนวดขาวอยู่ที่ 25,000 นะครับ ระยะในการโจมตีอยู่ที่ 55 นะครับ วิในการโจมตีอยู่ที่ 4 วินะครับ อัพขั้นต่อไปจะใช้ตังค์อยู่ที่ 1,000 เอ้ย <laughs> ใช้ตังค์อยู่ที่ 13,000 นะครับ จะบวก damage อยู่ที่ 17,500 นะครับ บวกระยะ 25 แล้วก็บวกวิในการโจมตี 1 วินะครับ โอเค แอนิเมชันก็ดูก่อนแล้วกันนะว่าเหมือนเดิมหรือเปล่า เฮ้ยแอนิเมชันเปลี่ยนไปนะครับ นี่เป็นการแบบเอาเงาฟาด นี่ ว่ะก็เท่เหมือนกันแล้วเนี่ย เอาล่ะ อัพขั้นต่อไปนะครับ จะใช้ตังค์อยู่ที่ 15,000 นะครับ จะบวก damage อยู่ที่ 26,000 นะครับ เออ ใช่ โอเค เอาโคตร โคตรไกลนะครับ โอเค แอนิเมชันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ อัพขั้นต่อไปจะใช้ตังค์อยู่ที่ 25,000 นะครับ แล้วก็จะบวก damage ที่ 17,000 นะครับ บวกระยะเพิ่มไปเป็น 15 นะครับ ระยะในการโจมตีก็ตัวนี้ก็100กว่านะครับนะ อัพขั้นต่อไปจะใช้ตังค์อยู่ที่ 45,000 นะครับ damage จะบวกอยู่ที่ 69,500 นะครับ ระยะจะบวกเพิ่มมาอีก 50 นะครับ วิในการโจมตีจะเพิ่มเป็น 7 วินะครับ เอ้ยเพิ่มอีก 7 วินะครับ โอเค ซึ่งก็จะตีแอร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า AOE วงกว้างเลยนะครับ ลองดูแล้วกันนะ นี่ เฮ้ย ขึ้น เย้โคตรเท่ เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นหนวดขาวที่อัพตันแล้วนะครับ ก็ damage อยู่ที่ 155,000 นะครับ ระยะในการโจมตีก็อยู่ที่ 160 นะครับ วิในการโจมตีอยู่ที่ 12 นะครับ ก็ถือว่านานใช้ได้แต่ก็คุ้มนะครับ เพราะว่า ดูดิ โคตรสวยนะครับ แล้วก็แบบ ยอดเลยนะครับ เอาล่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะใครชอบฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรก็ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ จุกรู
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดของฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมให้เธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล